สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาให้อาหาร ฝรั่งนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือหลังบ้านของเรานะครับผม ให้อาหารเป็นการให้อาหารเสริมนะครับ ก็คือปกติก็ให้ปุ๋ย คอกปุ๋ยหมัก แล้วก็รดน้ำหมักปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ เพิ่มพิเศษหน่อยเพราะว่าวันนี้เคลียร์ตู้เย็นนะครับ เคลียร์ตู้เย็นก็เลยเจอเมนูอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับโอ้อันนี้ก็คือ เม็ดขนุนนะครับอันนี้นะ เม็ดขนุน เห็นไหมครับ นี่คือเม็ดขนุนนะครับ แตงกวาแล้วก็ส้มนะครับผม ส้มก็ได้นะครับส้มก็คือเหลือจาก ในการทานนะครับมันค้างอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ มะม่วงสุกนะครับผมมะม่วงสุกมะม่วงเละนะครับผม ก็มาทำการ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เติม นี่ครับ สาโทครับผมสาโทช่วยในการย่อยนะครับเติมสาโทนะครับเพื่อให้ช่วยในการย่อย เติมลงไปนิดนึง สาโทแล้วก็นี่ครับน้ำมะพร้าว ช่วยอีกหนึ่งแรงในการย่อยสลายจุลินทรีย์ ที่ดีสำหรับพืชนะครับผม ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับผม น่าทานไหมครับ <laughs> ผลไม้อาจจะชอบนะครับเพราะว่า เราบำรุงหมากบำรุงผลของผลไม้เราต้องหาผลไม้มาบำรุง หมัก ให้ ต้นผลไม้ชนิดนั้นนะครับผม นี่ครับผม เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับเราก็ทำการ ตักใส่นี่อันนี้ก็คือถัง อาหารของผมนะครับถังที่ใส่อาหารก็คือเป็น ถังข้าว5 ลิตรนะครับเจาะก้น เจาะด้านข้างนะครับผมเพื่อให้น้ำ ซึมออกได้นะครับผมเพื่อให้รากของฝรั่งได้ทานนะครับ จากนั้นก็ใส่อาหารเราลงไปแล้วก็จุลินทรีย์น้ำลงไปครับนี่ครับผม น้ำที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปเลยนี่ครับผม น่าทานเลยครับ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันผลไม้ก็จะได้บำรุงลูกนะครับผมของผลไม้ทำเป็นน้ำหมักนะครับ น้ำหมักถึงที่ น้ำหมักใต้ต้นเลยนะครับผม จากนั้นก็นี่ครับใส่ สาโทนะครับผมน้ำสาโท ใส่เต็มเลยใส่ให้หมดเลยครับในการช่วยย่อยนะครับแล้วก็น้ำมะพร้าวที่เหลือนี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง นี่เรียบร้อยครับแล้วก็ปิดฝาเพื่อ ไม่ให้แมลง มารบกวนนะครับเห็นไหมครับ ลองดูครับผมช่วยได้นะครับวิธีการทำให้ เป็นการเสริม อาหารในผลไม้ ของเรานะครับก็คือฝรั่งนะครับ อาหารก็คือถ้าบำรุงผลเราก็หาไม้ผลนะครับมาบำรุงวันนี้ผมก็จะมีส้มมีฝรั่ง มีเม็ดขนุนแต่เป็นของหวานนะครับชื่อได้นะครับ <laughs> แล้วก็แตงกวานะครับบำรุงฝรั่งนะครับผมจากนั้นก็ ปิดไว้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะทำการย่อยสลายแล้วก็พืชเราสามารถนำดูด ไปใช้ได้ทันทีนะครับผม นี่ก็คือประโยชน์ของ สารอาหาร ให้โดยตรงนะครับผมไม่ต้องหมักนะครับคือเป็นการหมักบริเวณโคนต้นเลยนะครับผม เรียบร้อยครับวิธีการ ทำปุ๋ยหมักใต้ต้น ฝรั่งนะครับผม ต้นฝรั่งเราก็ห่อไว้เรียบร้อยมาจะพาดูต้นฝรั่งนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งของผมนะครับ ก็เก็บผลผลิตไปบ้างแล้วครับผมฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดออกชุดใหม่มานะครับ แตกยอดมา ให้เราได้ เชยชมอีกแล้วฝรั่งหงเป่าสือถ้าบำรุงดีตัดยอด ให้อาหารเสริมนะครับมันก็จะมีลูกมีผลให้เราทานทั้งปีนะครับผม ที่สำคัญเราก็ต้องมี น้ำหมักปุ๋ยเคลื่อนที่บริเวณโคนต้น ของฝรั่งให้ทานเลยนะครับผมโอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับถ้าได้ประโยชน์ก็ขอ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ